A I Podcast. Worldwide.
สวัสดีค่ะ พัดค่ะ
สวัสดีครับ ทันครับ
วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นแล้วก็อาจจะน่ากังวลนิดๆด้วยนะคะสำหรับคนในวงการบัญชี
ครับผม เรื่อง เอ ไอ กับงานบัญชีนี่เป็นประเด็นร้อนแรงจริง
ใช่ค่ะ มีตัวเลขล่าสุดเลย จากการสำรวจของ Coursera กับ Intuit QuickBooks เขาบอกว่านักบัญชีในสหรัฐเนี่ยนะคะ
ๆ อืม
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช้ เอ ไอ ช่วยทำงานในปีที่ผ่านมา แล้วพอดูเฉพาะกลุ่มผู้บริหารการเงิน ตัวเลขยิ่งกระโดดจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โห เพิ่มขึ้นเร็วมาก แค่ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม-สองพันยี่สิบสี่ เองนะครับเนี่ย
นั่นสิคะ มันก็เลยพาเราไปสู่คำถามใหญ่ ที่ Coursera เขาพาดหัวไว้เลยว่า Will เอ ไอ replace accountants? ตกลง เอ ไอ จะมาแทนที่นักบัญชีหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลยครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้แหละค่ะ ว่า เอ ไอ กำลังเข้ามาเปลี่ยนวงการบัญชีไปแค่ไหนกันแน่ เราจะดูข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งเครื่องมือ เอ ไอ จาก Tipalti
ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ ๆ อย่าง เอ ไอ Agent ที่ Deloitte กำลังพูดถึงเยอะมาก
อือฮึ
รวมไปถึงมุมมองเรื่องอนาคตจาก Coursera ด้วย คืออยากให้เห็นภาพรวมชัด ๆ ว่า เอ ไอ ช่วยอะไรได้บ้าง แล้วเราเอ่อคนทำงานบัญชีต้องเตรียมตัวยังไง
ดีเลยครับ
งั้นเริ่มตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ เอ ไอ มันเข้ามาช่วยงานบัญชีตรงไหนได้แล้วบ้างคะ แบบที่ใช้กันเยอะ ๆ แล้ว
จริง ๆ แล้ว เอ ไอ เข้ามาช่วยงานที่เอ่อมันซ้ำๆได้เยอะมากเลยครับ อย่างที่ Tipalti หรือ Coursera บอกก็พวกการจัดการเอกสาร
พวกใบแจ้งหนี้อะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ทั้งฝั่งรับฝั่งจ่ายเลย การประมวลผลใบแจ้งหนี้ การจัดการค่าใช้จ่าย แล้วก็การลงบัญชีอัตโนมัติ
อ๋อ คือ เอ ไอ ช่วยคีย์ข้อมูลจัดประเภทบัญชีให้เลย
ประมาณนั้นครับ มันช่วยลดข้อผิดพลาดจากการคีย์ข้อมูลได้เยอะ แล้วก็พวกกระทบยอดบัญชีด้วย นอกจากงานเอกสารแล้ว มันยังเก่งเรื่องวิเคราะห์ข้อมูลด้วยนะ
วิเคราะห์ยังไงคะ
ก็อย่างเช่น ช่วยหาแนวโน้มทางการเงินที่น่าสนใจ หรือหาจุดที่มันดูผิดปกติในข้อมูล anomaly detection
อืม
หรือแม้กระทั่งช่วยตรวจจับการทุจริต fraud detection โดยใช้อัลกอริทึม machine learning เข้ามาช่วย
โห ทำได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วอย่างเรื่องภาษีล่ะคะ พอช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ครับ ในการค้นคว้าข้อมูลภาษี กฎระเบียบต่างๆ หรือช่วยเตรียมข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการยื่นภาษี หรือแม้แต่งานตรวจสอบบัญชี เอ ไอ ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทแล้ว
พอพูดถึง เอ ไอ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึง ChatGPT อย่างเดียวเลย แต่จริง ๆ แล้วเทคโนโลยี เอ ไอ ในงานบัญชีมันมีมากกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ChatGPT เป็นแค่ส่วนหนึ่ง จริง ๆ มันมีเทคโนโลยีเบื้องหลังอีกเยอะมาก อย่าง Machine Learning ที่เหมือนเรามีผู้ช่วยคอยเรียนรู้ข้อมูลเก่าๆ เพื่อหาความผิดปกติ
ค่ะ
หรือ Computer Vision ที่ทำให้ เอ ไอ อ่านเอกสารที่เราสแกนเข้าไปได้ แล้วก็มี เอ็น แอล พี หรือ Natural Language Processing
อันนี้ช่วยเรื่องภาษาใช่ไหมคะ
ครับ ช่วยให้ AI เข้าใจภาษาในเอกสารสัญญา หรืออีเมลการเงินได้ แล้วก็มี R P A หรือ Robotic Process Automation
อ๋อ หุ่นยนต์ซอฟต์แวร์
ใช่ครับ พวกนี้เป็นเหมือนหุ่นยนต์ที่ทำงานซ้ำๆตามที่เราตั้งโปรแกรมไว้ได้เร็วมาก เทคโนโลยีพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้บริษัทตรวจสอบบัญชีใหญ่ ๆ อย่าง Big Four
Deloitte P W C E Y K P M G
ครับผม พวกเขากำลังเอา AI มาใช้พัฒนาคุณภาพงานตรวจสอบบัญชี และงานให้คำปรึกษาอย่างจริงจังเลย
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มีอีกคำที่เริ่มได้ยินบ่อยขึ้นคือ AI agent อันนี้มันคืออะไรคะ แล้วมันต่างจาก AI ที่เราคุยกันเมื่อกี้ยังไง
อ๋อ AI Agent นี่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพตาม Deloitte เขาบอกว่ามันเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่ฉลาดขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ฉลาดขึ้นยังไงคะ
คือมันไม่เพียงแค่ทำงานตามคำสั่งที่เราป้อนไปเป๊ะ แต่มันสามารถคิดตัดสินใจ แล้วก็ลงมือทำบางอย่างเพื่อให้เป้าหมายที่เราตั้งไว้สำเร็จได้ด้วยตัวเอง
โอ้โห เหมือนมีเลขาที่คิดเองได้เลย
คล้ายๆ อย่างนั้นครับ เช่น ถ้าเราบอกว่าเป้าหมายคือจัดการเดินทางไปประชุมที่เชียงใหม่ให้หน่อย AI Agent อาจจะไปหาข้อมูลเที่ยวบิน โรงเรียน เปรียบเทียบราคา แล้วก็จองให้เสร็จสรรพ โดยที่เราไม่ต้องไปบอกรายละเอียดทุกขั้นตอน
สุดยอดเลยค่ะ
อย่าง Deloitte เอง เขาก็เพิ่งเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า Global Agentic Network
ค่ะ ได้ยินชื่อนี้อยู่
มันเป็นเหมือนเครือข่ายที่เชื่อม AI Agent หลาย ๆ ตัวเข้าด้วยกัน เพื่อช่วยให้งานในส่วนต่าง ๆ ของลูกค้า ตั้งแต่บัญชีภาษี การวางแผนกลยุทธ์ หรือจัดการความเสี่ยง มันเป็นอัตโนมัติ และเชื่อมโยงกันมากขึ้น
แปลว่าไม่ใช่แค่Deloitte เจ้าเดียวแล้วสิคะ
ไม่ใช่ครับ Big Four เจ้าอื่น ๆ อย่าง K P M G P W C E Y ก็กำลังซุ่มพัฒนา AI Agent ของตัวเองอยู่เหมือนกัน ที่เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมาก ๆ
ฟังดูแล้ว AI เก่งขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ แต่กลับมาที่คำถามเดิม มันจะมาแทนที่นักบัญชีไหมคะ หรืออย่างน้อยๆ งานระดับเริ่มต้นจะหายไปเยอะไหม หลายคนก็กังวลเรื่องนี้
เป็นคำถามสำคัญเลยครับเอ่อจากข้อมูลที่เราดูมาทั้งจาก Coursera และ Tipalti เนี่ย แนวโน้มมันชี้ไปทางเดียวกัน คือ AI ไม่น่าจะมาแทนที่นักบัญชีทั้งหมด
อืม
แต่มันจะเปลี่ยนบทบาทไปอย่างแน่นอนครับ งานที่เน้นการป้อนข้อมูลทำเอกสารซ้ำๆ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นงานระดับเริ่มต้นเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับว่า AI จะเข้ามาทำแทนได้มากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วนักบัญชีจะไปทำอะไรแทนล่ะคะ
ก็ต้องขยับไปทำงานที่มันซับซ้อนขึ้นครับ งานที่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ การให้คำปรึกษาเชิงกลยุทธ์ การตัดสินใจในเรื่องที่มันมีรายละเอียดเยอะๆ หรือต้องใช้ดุลยพินิจซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ตอนเนี้ยเอ่อยังทำได้ไม่ดีเท่ามนุษย์
แปลว่าทักษะที่นักบัญชีต้องมีในอนาคตก็จะเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะ มีอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษบ้างคะ
ใช่เลยครับ ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกัน Coursera สรุปไว้ค่อนข้างชัดเจน อย่างแรกเลยคือต้องปรับตัวเร็ว เปิดรับและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ตลอดเวลา อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
สอง คือทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Data Analytics ต้องแน่นขึ้น อาจจะต้องใช้เครื่องมืออย่าง Power บี ไอ หรือ Tableau ให้คล่อง
อืม ต้องเข้าใจข้อมูลที่ AI ประมวลผลมาให้ได้
ถูกต้องครับ และ สาม คือต้องเข้าใจหลักการทำงานของ AI ด้วยนะ ว่ามันทำอะไรได้ไม่ได้ยังไง แล้วจะเอามาประยุกต์ใช้กับงานของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไง
แล้วทักษะด้านอื่น ๆ ล่ะคะ ที่ไม่ใช่เทคโนโลยีโดยตรง
อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ และเป็นสิ่งที่ AI ยังไงก็แทนไม่ได้ คือทักษะความเป็นมนุษย์ หรือ human skills
เช่นอะไรบ้างคะ
การตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณ judgment การคิดนอกกรอบ ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะการสื่อสาร communication ทั้งกับทีมกับลูกค้า
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ คือ ความฉลาดทางอารมณ์ emotional intelligence ในการสร้างความสัมพันธ์ ความไว้วางใจ อันนี้ AI ให้ไม่ได้
เห็นภาพเลยค่ะ เหมือน AI เป็นเครื่องมือ แต่คนยังต้องเป็นคนใช้ เป็นคนตัดสินใจและเป็นคนสื่อสารอยู่ดี
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องทักษะนั้นนะครับ ตลาดของ AI ในวงการบัญชีเองก็คาดว่าจะเติบโตแบบมหาศาลเลย
โตขนาดไหนคะ
มีข้อมูลจาก Market ยู เอส ที่ Coursera อ้างถึง เขาคาดว่ามูลค่าตลาด AI สำหรับบัญชีเนี่ย อาจจะสูงถึง แปดสิบแปดจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันสามสิบสาม
โอ้โห เยอะมาก
ครับ ตัวเลขนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่า การปรับตัวและยอมรับนำ AI มาใช้ มันไม่ใช่ทางเลือกแล้ว แต่เป็นความจำเป็นเพื่อให้อยู่รอดและแข่งขันได้ในอนาคต
สรุปได้ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะว่า AI ไม่ใช่คู่แข่ง ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่จะมาช่วยให้นักบัญชีทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แม่นยำขึ้น
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนบทบาทจากการทำงานเอกสารซ้ำๆ ไปสู่การเป็นที่ปรึกษาที่ต้องใช้สมอง ใช้การวิเคราะห์ และใช้ทักษะด้านคนมากขึ้น ซึ่งเอ่อก็เป็นทั้งโอกาสและความท้าทายให้นักบัญชีต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และก่อนจะจากกัน ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้ไปลองคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ
ได้เลยค่ะ ว่ามาเลย
ในวันที่ AI มันเก่งมาก ๆ ในการจัดการข้อมูลทำงาน routine ต่าง ๆ ได้ดีกว่าเราแล้วเนี่ย อะไรคือคุณค่าพิเศษของความเป็นมนุษย์ ที่นักบัญชีอย่างเราๆต้องสร้าง ต้องพัฒนาให้มันโดดเด่นขึ้นมา เพื่อให้เรายังคงสำคัญ และเติบโตต่อไปได้ในทศวรรษข้างหน้านี้
เป็นคำถามที่ อืม ลึกซึ้งและต้องกลับไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ และสำหรับผู้ฟังอย่าลืมติดตาม Podcast สรุปข่าว AI รอบโลกธุรกิจกับพวกเราได้ใหม่เจ็ดโมงเช้าทุกวันนะคะ วันนี้พัดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
A I Podcast. Worldwide.